โอเคครับผู้ชมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมนะครับแอนนัทเหมือนเดิมนะผู้ชมนะครับผม <coughs> มาครับช่อง X3 นะครับผมนะ ไม่ไปไหนครับอยู่นี่แหละนะครับผู้ชมวันนี้นะครับเปิดหัวมาเร็วหน่อยละกันนะครับช่วงนี้ผมขออนุญาตก็ใส่งบประมาณนี้แล้วนะฮะไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเอาสัก 1,500 ไม่เกิน 2,000 ไม่เกิน 3,000 นะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับจะได้เล่นแบบ หลายๆเติมหลายๆรอบหน่อยก็แล้วกันนะครับผมลูกปะ นะมานี้ก็ตามจริงนี่เป็นเติมที่2นะครับเมื่อตอนเที่ยงผมเล่นไปผมเสียนะครับผู้ชมสำหรับสาวถ้ำนะครับ ตามกันอยู่ไม่กี่เกมแล้วช่วงนี้ผมเล่นอ่ะ คือถามว่าเกมใหม่ๆช่วงนี้ PG มันได้ไหมมัน พอไหวแต่มันก็ ไม่ค่อยได้น่าเล่นเหมือนเมื่อก่อนแหละนะครับผม พูดตามจริงตามตรงนะครับผม อ่ะลองดูกันไปครับผมนะ ไป อุ้ยสวยครับพี่ชาย ไปต่อครับไปต่อ ไปคู่ เอ้ยเอา โอ้ยแล้วเหมือนใช่แล้วเหมือนใช่ ใช่เหมือนชอบชอบเหมือนใช่ โอ้ย แหมติดแค่โบ10ช่อง3นะครับไม่ลงนะลงได้ร้องกรี๊ดนะผู้ชมนะ ถ้าลงนี้ได้ร้องกรี๊ดนะผู้ชมนะ เอา มาเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผม ไป วิเขียวโอ้ยโดนใจโดนใจ โดนใจไปโดนใจไปพี่อุ้ยแล้วโอ้ยดอกโบวาย2แถวนะครับผม2ทีนะครับผม บอกเลยนะครับได้เกิดได้เกิด ตรงนี้แอดขอพักอนุวิทเวทชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับโดนไปเยอะเลยว่ะ จริง ไม่มาเลยผู้ชมนะไม่ว่าจะโบในโบนอกนะครับ เงียบแบบเงียบอะ ไม่โดนเลยนะครับผม ไป ยังเป็นกลัวๆนะครับผู้ชมไปลุยกันต่อ เหลาครับพี่เหลา โบเบาๆแต่เสียงดังไว้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม โบเบาๆแต่ขอเสียงดังไว้ก่อนนะครับ มา10โอ้ ดูจะเครซี่นะผู้ชม ฟ้า เคมา โอ้ย10ได้อยู่ครับผู้ชม10ได้ครับผมไหลเคดอกนี้คูณ4ก็ยังบับอุ้ยฟ้านี่แหละฟ้าแล้วฟ้าแล้วฟ้าแล้วฟ้าเลยฟ้าแล้วฟ้าเลยนะผู้ชมนะแต่เบานิดนึงว่ะ เนี่ยคูณ6แล้วยังไม่ขึ้นลูกวินนะผู้ชมนะ เคไป นั่นแหละ นิ่งกริบ ท่านผู้ชมนิ่งกริบเลย อ้าวต่อครับผม แรกๆมาดีหลังๆมาเกลือผู้ชม โดนทีละทีสองทีนะครับผม อุ้ยสักที มาครับ มาดิ โอ้โห เลือนลางและจางหายนะครับผู้ชม ฟ้ามาครับสวย โอ้โห อือหือ อิตาบ้าตายมากคุณผู้ชม เปิดมาเจอเขาแค่ฟรีเดียวเลยนะผู้ชมหลังจากนั้นไม่มีเลยครับ ฟ้า โอ้โห จบผู้ชม เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปแก้มือเกมต่อไปแล้วกันนะครับผู้ชมเราเจอกันครับ